กราบสวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านนะคะ วันนี้พบกันอีกแล้วนะคะ กับน้องเอ๋คนบ้าหวยรวยแน่นอน ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามกดติดตามให้ด้วยนะคะ ใครที่ยังไม่ได้กดกระดิ่งกดกระดิ่งให้ด้วยนะจ๊ะ จะได้ไม่พลาดนะคะ ข้อมูลดีๆที่ทางเราได้นำแบ่งปันในทุกๆวัน ไม่ว่าจะเป็นแนวทางรัฐบาล แนวทางไทยนะคะ หรือว่าแนวทางต่างประเทศนะคะ เราก็ลงให้ในทุกๆวันอยู่แล้วใช่ไหมคะ นะ อย่าลืมคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจนะแล้วก็ที่สำคัญนะคะ ช่วงนี้ดูแลรักษาสุขภาพมาด้วยนะคะ สภาพอากาศเนาะก็เปลี่ยนแปลงทุกๆวันนะคะเนาะไม่ว่าจะเป็นแดดออกฝนตกนะคะเนาะหรือหลายๆที่เป็นยังไงก็แจ้งกันด้วยนะคะเนาะบอกกันได้นะคะเพราะเราคือเป็นครอบครัวเดียวกันนะคะ เป็นคอเดียวกันนะคะ เป็นครอบครัวเดียวกัน คนบ้าหวยรวยแน่นอน ดูแล้วมีแต่ความสุขนะคะ ถ้าใครทุกข์ไม่ต้องดูนะจ๊ะนะดูแล้วทุกข์ไม่ต้องดูนะจ๊ะดูแล้วเครียดอย่าดูนะจ๊ะดูแล้วต้องมีความสุขดูแล้วต้องแฮปปี้นะจ๊ะ วันนี้มีคำคมมาเสนอนะ เป็นเวลาตี 5หรือบอกเวลาก่อนตอนนี้เป็นเวลาตี 5ดูสภาพหนูสิ ตื่นเช้ามาล้างหน้าแล้วก็มาทำคลิปให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะคะ เขาบอกว่าเชื่อมาตลอดเนาะ คำคมนะคะ เชื่อมาตลอด ถ้าเรา นะดีกับใครนะ เราจะได้รับความดี นั้นกลับมาใช่ไหมคะ แต่ในโลกของความเป็นจริงนะคะ สอนให้เรารู้ว่า คิดจะดีกับใคร ก็ตามนะคะ ก็ต้องดีให้ถูกคนด้วยใช่ไหมคะเนาะอย่าโลกสวย บางครั้งโลกสวยไม่ได้ทำให้เราดีนะคะเนาะใช่ไหมคะก็อยากให้พี่ๆทุกท่านมีเขาเรียกว่ามีคำคมมีความยั่งใจนะหนูอ่านคำคมพี่ๆทุกวันพี่ๆทุกวันจะได้ มีแนวคิดนะคะมีความยั่งใจนะคะเนาะไม่แบบว่า ใจดีเกินไปแล้วก็ไม่แบบว่า หนูบอกเลยหนูไม่ได้เป็นคนดีนะ 100% นะคะไม่ได้เป็นคนดีเกินไปนะหนูอยู่ในระหว่างกลางนะคะแต่เป็นคนที่มีจิตใจนั่นแหละที่แบบว่า ชอบ เอื้อเฟื้อนะคะชอบช่วยเหลือนะคะเท่านั้นเองนะคะให้ช่วยเหลือไม่ใช่ให้เงินนะคะแต่ให้เขารู้ว่า เขานะคะ จะเขาเรียกว่า จะทำอะไรให้ชีวิตเขามีความสุขนะคะดำเนินยังไงเขาเก็บขยะใช่ไหมคะ เรามีขวดเราเอาขวดไปให้เขาค่ะเขาเปลี่ยนเป็นเงินเขาจะมีความภาคภูมิใจว่าเขายังมีเงินมีเขาเรียกว่าสิ่งของเปลี่ยนเป็นเงินได้เราไปยื่นเงินให้เขาเราไม่รู้หรอกค่ะเขาจะเอาเงินไปทำอะไร นะคะให้เขาทำอย่างนั้นดีกว่านะคะช่วยกัน นะคะอยากจะช่วยเขา นะเจอคนข้างทาง ซื้อข้าวกล่องนึงนะคะเขาก็มีความสุขแล้ว นะเพราะเงินเม็ดเงินแต่ละคนไม่เหมือนกันจริงๆ เม็ดเงินแต่ละคนต่างกันจริงๆ100 บาทของคนยังไม่เท่ากันเลยนะคะบางคนกินกาแฟแก้วเดียวก็หมดละ บางคนโอ้โหได้ทั้งข้าวได้ทั้งไข่ได้ทั้งน้ำได้ทั้งนมโอ้โหเยอะแยะกินได้เป็นเดือน นะคะเนาะก็ฝากไว้ด้วยนะคะแนวคิดนะคะเขาเรียกว่า แนวคิดมีพี่ๆทุกวันพลังบวกไม่เคยสอนใครนะคะแต่ให้พี่ๆคิดบวก เสมอ นะคะวันนี้เรามาดูซิว่าแนวทางแรกเราจะเข้าหรือเปล่าเมื่อวานนี้ มีอะไรเข้าหรือเปล่า สำหรับแนวทางราวจำปาสักนะคะ8นะออก3ตัวบน8 3 7ล่าง1 2ซึ่งเข้าไม่รู้7มา8มาเจาะเน้นๆกันไปเลย7 3 7 8นะคะลากกันไปเลยนะตั้ง7 7 8 0 7 8 1 7 8 2นะคะคือลากกันไปเลยนะคือ3ตัวเข้าด้วยนะยินดีด้วยนะคะกับพี่ๆทุกท่านเลยนะคะสำหรับลาวจำปาสักนะคะซื้อที่ไหนหนูก็ไม่รู้แหละมาทักถามหนูนะหนูไม่รู้ค่ะ หนูไม่ได้สนับสนุนนะคะให้ พี่ๆเล่นนะแต่เราดูแค่เป็นแนวทางเราคิดเพื่อเป็นแนวทางพี่ๆนะคะหนูไม่ได้เล่นเหมือนกันหนูไม่ชอบเสี่ยงโชคนะคะเพราะเสี่ยงเขาเรียกว่าการเสี่ยงโชคไม่ได้ทำให้เรารวยนะคะการทำงานเท่านั้นนะคะเราต้องยืนด้วยลำแข้งของตัวเราเองนะคะเราถึงจะมีสตางค์ใช้นะจ๊ะวันนี้นะคะเราจำปาสักประจำวันที่10เด่น3ลอง4เน้น32 38 36ลอง43 46 45กัน35 49 732 038 436นะคะวันนี้อาจจะพูดติดๆขัดๆหน่อยนะเพราะว่าเช้าจริงเช้าแล้วยังสมองยังไม่โปร่งปลอดโปร่งเลยค่ะตอนนี้ นะอยากจะนอนดีๆอากาศดีๆนะคะเมื่อวานไปออกกำลังกายนะคะไลฟ์สไตล์ก็ลงไปทางแฟนเพจแล้วเนาะ Facebook นะคะคนบ้าหวยรวยแน่นอนไปดูได้เลยนะคะไลฟ์สไตล์พวกเราตอนเย็นๆทำอะไรนะกิจกรรมยามว่างนะคะส่งเสริมนะคะให้ท่านผู้ชมนะคะออกกำลังกายด้วยนะสำหรับแนวทางวันที่9ลาวสตาร์1 2 1 4ล่าง07นะคะซึ่งเมื่อวานหลุดนะไม่เข้าค่ะมีเข้าไม่หลุดเป็นธรรมดานะลาวสตาร์ประจำวันที่10เด่น0ลอง9เน้น08 09 05ลอง91 98 96กัน01 94 905 308 291ต่อกันเลยนะคะสำหรับแนวทางฮานอยพิเศษนะ3ตัวบนออก774ล่าง37ซึ่งเมื่อวานหลุด แต่เราไม่ต้องห่วงนะหนูสรุปผลให้แน่นอนว่าอะไรเข้าอะไรหลุดนะจ๊ะสำหรับแนวทางวันนี้วันที่10เร็วมากนะคะไปมาวันที่10ละ เร็วจริงๆผ่านไตรมาสที่1ไปแล้วไตรมาสที่2ก็11ถึง20นะคะแล้วไตรมาสสุดท้ายก็คือ21ถึง30ประมาณนี้นะคะ ที่หนูคิดนะเพราะหนูจะเรียกเป็นไตรมาสแบบนี้แหละของเดือน สำหรับวันที่10ฮานอยพิเศษเด่น1ลอง2เน้น10 19 14ลอง21 23 28กัน13 27 910 821 614นะหนูก็มักเขาเรียกว่าให้ด้วยใจรับชมไปด้วยกันนะคะ รับชมเขาเรียกว่าใครรับชมจบก็ขอให้เฮงขอให้รวยนะ ขอให้ปังๆเลยนะคะใครไม่ได้ถอนก็ปล่อยเขานะขอให้คุณได้ถอนแล้วกันนะใครดูจบนะสำหรับแนวทางที่9ฮานอยธรรมดา792ล่าง90ซึ่งเข้าวิ่งรูท2มานะเจาะออกไปเลย29นะคะยินดีด้วยสำหรับฮานอยนะคะปรบมือสิคะรออะไรช่วงนี้ไม่ค่อยได้ปรบมือเลยเพราะว่าหนูทำคลิปกลางคืนนะคะปรบมือเดี๋ยวลูกๆตื่น เช้าไปเกรงใจเขา นะสำหรับในทางที่10ฮานอยเด่น5ลอง6เน้น54 52 57ลอง65 64 67กัน50 61 956 852 357วันนี้นะคะซึ่งเป็นวันพุธมีอะไรจ๊ะมาเลเซียนะจ๊ะสำหรับแนวทางวันที่7ที่ผ่านมาออก100นะ100นะบน100ล่าง50นะคะ <laughs> ซึ่งเขาวิ่งรูท5มาเจาะมาเลยนะคะ50ยินดีด้วยนะคะ สำหรับใครที่ รับชมนะคะแต่ วันอาทิตย์ที่ผ่านมาไม่ลงนะคะก็ต้องขออภัย <laughs> แต่ห้อง VIP ได้กันไปนะคะ สำหรับแนวทางวันที่10มาเลเซียเด่น8ลอง9เน้น82 87 83ลอง91 92 90กัน83 95 082 089 087 พร้อมที่จะสุดท้ายและท้ายสุดกันหรือยังคะฮานอย VIP ตื่นเช้าทำทุกคนนะคะ ตื่นเช้าทำให้แบบว่าคนดีๆกลายเป็นคนบ้าได้ <laughs> นะสติไม่มีเลยตอนนี้ มาค่ะแนวทางสุดท้ายท้ายสุดวันนี้จะมีเยอะหน่อยมี6การคำนวณเนาะ เมื่อวานออกอะไรคะ609ล่าง51ซึ่งเข้าวิ่งรูทนะคะก็0มา9มา09นะคะลาก3ตัว090 091 092อย่างนี้นะวิธีลากนะ เนาะก็ยินดีด้วยแถมเจาะกันไปเลยนะคะ90กันไปเลยนะคะยินดีด้วยอีกแล้วนะคะโอ้โหรวยไปไหนรวยไปไหนนะจ๊ะใครได้ก็ยินดีด้วยนะคะขอเสียงเยอะๆหน่อยคอมเมนต์เยอะๆหน่อยอย่าแอบซุ่มอย่าแอบซุ่มอย่ารวยเงียบนะจ๊ะ คอมเมนต์บอกกันด้วยพูดคุยกันได้นะจ๊ะไม่ได้ขออะไรจากพี่ๆแน่นอนพี่ๆได้กันพวกเราดีใจคอมเมนต์เยอะๆเราก็ยิ่งดีใจนะคะเนาะ มีแรงในการทำคลิปอะวันไหนเลขหลุดโอ้โหใจห่อเหี่ยวแต่ก็ต้องสู้ต่อไปเพื่อท่านผู้ชมนี่แหละ นะคะสำหรับเราวันที่10ฮานอย VP เด่น0ลอง9เน้น01 06 05ลอง96 91 98กัน07 94 901 406 205จากแนวทางนะคะ6การคำนวณแล้วกัน5การคำนวณ5คำนวณ5การคำนวณมีอะไรหลุดบ้างคะก็มีฮานอยพิเศษหลุดนะคะลาวสตาร์หลุดนะที่เหลือก็คือเข้าหมดเลยเข้าเจาะ2เข้ารูท เข้าเจาะ3นะเข้ารูท1นะคะรวมมาเลยด้วยนะใครชอบอะไรก็ตามอันนั้นนะคะไม่ต้องเป็นต้องเล่นทุกอย่างที่หนูลงนะคะนะหนูลงเพื่อเป็นแนวทางให้พี่ๆนะ เขาเรียกว่าหลายๆช่องทางนะหลายๆช่องมีแนวทางทุกคนแหละ พี่ๆชอบเลยชอบช่องไหนดูได้เลยนะเราไม่บังคับใครอยู่แล้วนะคะเพราะว่าช่องเราให้ด้วยใจนะไม่มีนัยยะแอบแฝงแน่นอน ที่สำคัญก็อย่าลืมสนับสนุนนะคะสลากกินแบ่งนะคะ พวกฮานอยด้วยนะคะเวียดนามฮานอยด้วย มาเลด้วยนะคะพบกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะอย่าลืมไปติดตามแฟนเพจนะคนบ้าหวยรวยนอนแนวทางหุ้นไทยลงให้ทุกวันนะจ๊ะบนตรงค่ะสวัสดีค่ะ